เชื่อนะครับว่านักลงทุนหลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับ ตลาด bull หรือว่าตลาดกระทิง ตลาดหมีหรือว่า BearMaket แล้วก็ตลาด Sideway กันด้วย วันนี้เรามาทำความรู้จักกันนะครับว่าตลาดทั้งสามนั้นมีความหมายว่าอะไร และมีปัจจัยอะไรกันบ้างที่จะเป็นตัวกำกับว่าตกลงแล้วจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่า Sideway กันด้วยคำว่าตลาดกระทิงหรือว่าตลาด BullMarket มีความหมายว่าเป็นตลาดขาขึ้น BearMaket ตลาดหมีก็คือตลาดที่เป็นขาลง ส่วนตลาด Sideway มีความหมายว่ายังไม่ค่อยมีความแน่ชัด ยังไม่รู้ว่าจะขึ้น หรือยังไม่รู้ว่าจะลงกันด้วย ทีนี้มี สอง ปัจจัยสำคัญครับที่เป็นตัวกำกับว่าตลาดนั้นจะเป็นปัจจัยขาไหนกันบ้าง อันได้แก่ข้อแรกครับ fundamental หรือว่าปัจจัยพื้นฐานนั่นเอง สภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ภาวะของอุตสาหกรรมนั้นๆ บริษัทจดทะเบียนในตลาดนั้นด้วย ส่วนที่สองครับก็คือ fund flow ก็คือเม็ดเงินที่จะไหลเข้า เรามาดูนะครับว่าตลาดจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้ามีปัจจัยหนุนทั้ง สอง ปัจจัยแล้วแล้วก็ ภาวะเศรษฐกิจนั้นดูสดใส อุตสาหกรรมก็ดูดี บริษัทจดทะเบียนก็สามารถทำได้ดี นักลงทุนมีความเชื่อมั่น เม็ดเงินลงทุนก็จะไหลเข้ามา ส่วนนี้ก็คือตลาดกระทิงหรือว่า BullMarket ในขณะที่ตรงกันข้ามครับ สภาวะตลาดนั้นดูไม่ค่อยสดใส อุตสาหกรรมดูแล้วไม่ดีสักเท่าไหร่ ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนั้นอาจจะดูแล้วไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นก็จะเป็นตลาดขาลง ในขณะที่ Sideway ครับ เป็นตลาดที่ดูแล้วเนี่ยมีความสดใสในภาวะปัจจัยพื้นฐาน แต่นักลงทุนนั้นดูแล้วยังไม่มีความเชื่อมั่น ถึงแม้ว่าราคาจะย่อลงแล้ว แต่ก็ไม่มีคนเข้าไปซื้อ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งครับ กรณีที่ตลาดนั้นดูแล้วไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่ ภาวะตลาดค่อนข้างผันผวน ภาวะแบบนี้อาจจะเกิดการเก็งกำไรกันได้ครับ ถ้าหากว่านักลงทุนสามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าตลาดณเวลานี้มีแนวโน้มที่จะเป็นกระทิงคือขาขึ้น bull หรือว่าเป็นหมีหรือว่า Sideway ก็มีความหมายว่าท่านสามารถที่จะมีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ และเดินหน้าในการลงทุนได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยครับ